สองตัวสามตัวครับใหญ่สุดครับนี่ใหญ่ ปลาดุกที่เลี้ยงมาครับ3 เดือน3 เดือนกว่าแล้วครับ ปลาลอย เอาออกเผาน้ำครับ ตั้งออกเผาตัวแรกๆมันตายน้ำ ที่เหลือก็เหลือมีแล้วนี่ ตัวใหญ่นี่ถ้าจะสองตัวโลกว่าอยู่นี่ อยู่นี่ก็เก็บโลนึงครับ หนึ่ง สองสาม ใหญ่สุดสามตัวครับ นี่ครับตัวนี้ครับ นี่ล้างบ่อครับ ไม่จะเอา ยังมาถูออก ปลาดุกเก็บบ่เลี้ยงนะครับปลาดุก ต่อไปผมจะเลี้ยงปลาไหลครับ กำลังเพาะพันธุ์อยู่ ปลาดุกนี่มันกินหลาย กินหลายครับปลาดุก ซื้ออาหารมา สามถุงสิ ใส่เอาใส่เอานะกิน บ่พออาทิตย์เนาะ กินคักกินเนี่ย อันนี้ปลาดุกรัสเซียครับ ผมสิเพาะปลาไหลครับเพาะปูดีกว่าครับ พยายามจะไปหาแมงดามา เลี้ยงอยู่ครับ มีสั่งใส่แมงดา ครับ บ่อปลาไหลผมกำลัง เอาลงนี่ ห้าตัวครับตัวใหญ่ครับ ผมเอาผักกระจ่องมาใส่กับผัก ตบ นี่หอดผักกระแยงนี่ครับเนี่ยผมเอาเสียบไปผักกระแยง เดี๋ยวมันจะออกบ่ ผักกระแยงสามสี่ต้น บ่อนี้บ่อเพาะพันธุ์ให้มันออกลูกครับให้มันไข่ แต่มันเห็นไข่มันแล้วก็ ต้องมาขุนอีกทีนึงครับ เบิ่งครับมันสิสำเร็จบ่ โครงการผมว่าจะเลี้ยงปลาไหลน่ะ ปลาดุกนี่บ่เลี้ยงแล้วปลาดุก ปลาค่อผมก็ ล้างก็ล้างบ่บ่ได้ดีหรอกครับ เพราะว่ามันนั่น ปลามัน ปลาคอกอยู่ครับตัวน้อยๆอยู่ ย่านปลามันออก ปลาคอกเต็มอยู่ผมต้มไข่ให้มันกินครับ ผมสิเอาไข่ให้มันกิน อันนี้ใส่น้ำเท่านี้พอแล้ว สีดมันจะออกบ่น้ำเนี่ย โอ้สีดบ่ออกครับมันได้ขูด ต้องขูดพร้อมนะครับเนี่ย ปิดน้ำก่อน มามันจะเกียงครับขูดออก ออกอยู่ กินไรขี่ไร ปึ๊ด ตัวใหญ่ก็2 ตัวโลครับ2 ตัวโลกว่าน่ะ 7-8 ขีดมั้งนะ มีอยู่3 ตัว แล้วก็2 ตัวโล3 ตัวโล แต่มันก็บ่เหม็นหรอกครับมันนั่น น้ำมัน ตลอด มือล่างโดนเลยก็ ดำปึ๊ด ถอนอยู่แตะมุงเดียวเว้ย น้ำสีดอกน้อยครับ ล่างพอนบ่เหม็น ลูกปลาคอ ตัวน้อยอยู่ครับ ปลาตัวน้อยอยู่ปลาคอน้อย ปลาคอกมันเป็นคอกอยู่ มันบ่ทันแตก ล้างเอาคอบ่เหม็นให้หรอกครับ ปิดเลยครับพอละ เสียบคอไว้ เรียบร้อย ครับบ่อผม ตะไคร้ใส่กันนก ต้มไข่ครับมันจะบีให้อัน ปลาล่องมั้งครับ มีกินบ่ ปลาลูกคอก กินอยู่ กินอยู่ครับ ไล่กินนะครับ สิเหลือไว้ <coughs> เดี๋ยวไปเบิ่งปูน้อยกัน เปิดน้ำใส่ มันท่วมหลังมันสักหน่อยครับ ปูน้อยเฮาเป็นไงปูน้อย เอาไข่มาไว้ กินบ่กินเยอะครับนี่มันเข้ามาหาไข่อยู่นะครับ บางคนมันมักกันไข่แดงนะครับ กับไข่ยุงนะครับ เลี้ยงพวกนี้บ่มีไข่ยุงนะครับ ไข่มากับตาย ไข่มากับตาย ตกลงนี่ปูกินหมดแล้วครับ แย่งกันตัวน้อย ตายบ่ ตายครับ รอดทุกตัวครับ ออกจากแม่นรอดทุกตัวเลย บ่มีตายครับ อยู่แถว นี่ก่อกันเป็นหมู่เป็นหมู่แล้วครับ มันที่ก่อในผักตบบ่ ผักตบนี่ก็มีครับ ผักตบก็มีฮาก รอติดตามไปเรื่อยครับ มันจะเป็นจั่งใด มันสิใหญ่ให้ผมบ่ ผมก็คิดว่ามันสิใหญ่อยู่ครับ เพราะว่าชุดแรกอัน มันใหญ่หมดแล้วครับ ถ้าแยกออกมาจั่งซี้นี่ ถ้าจะรอดทุกตัวอยู่ครับ ถ้าจะบ่ตาย ติดตามไปเรื่อยครับพี่น้อง